จังหวะที่เดินออกมาค่ะ ก็เห็นน้องวิ่งออกมาเรียกแม่พอดีเขาก็เลยเข้ามากอดแล้วก็ร้องบอกคำถามแรกเขาก็ถามแล้วอะไหนแม่บอกว่าแม่ไม่มา ก็บอกว่าก็มาเซอร์ไพรส์หนูไงกลัวหนูจะรู้สึกเสียใจหนู stun ไปเพราะว่าพ่อเขายืนอยู่ก่อนหน้าหนูประมาณสักหน่อยหนึ่งอะค่ะยืนอยู่ก่อนแล้วก็หนูยืนหันหลังแล้วก็เราก็หันหน้ามาก็เห็นเขาเดินมาวิ่งมาแล้วก็ร้องมาแล้วแหละแล้วเขาก็เรียกแม่แล้วหนูเข้าใจว่าเขาต้องกอดพ่อใช่ไหมเพราะว่าพ่อมันยืนอยู่หน้าหนูประมาณเนี้ย แล้วหนูก็สตันไปตรงที่ว่าอ้าววิ่งมากอดแล้วเรียกแม่อย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งมากอดเราก็พาเราน้ำตาคลอไปเลย
ทุกท่านนะครับโอ้ยเห็นพวงมาลัย แบงค์ร้อยแบงค์พันก็มี นะครับเอามาคล้องครูพิพัฒน์ไปเลยทั้งพวง พวงมาลัย ครูพิพัฒน์ของผมต่อก็ได้ ครับก็ เก็บไว้ เก็บไว้เป็นภาพความทรงจำ นะครับ
วันนั้นนะคะมันเป็นวันประชิมของนักเรียนม.3 กับม.6 ซึ่งทางคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยได้บอกน้องไปแล้วว่าพ่อกับแม่ไม่ว่างนะเพราะว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างมานั่งคุยกับคุณพ่อค่ะว่าไม่ไปนะก็บอกลูกไปตรงๆว่าไม่ว่างไปแต่ลูกก็ทักมาก็มาคุยกันอย่างเงี้ยว่าอยากให้พ่อแม่ไปนะแต่เขาก็เข้าใจด้วยว่าเราก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกเขาไม่ไปแล้วก็เลยชวนอาเขาบอกว่า ไปเซอร์ไพรส์ไหมกลัวลูกจะแบบรู้สึกน้อยรู้สึกเสียใจอะค่ะว่ามันไม่มีใครไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แอบไปโดยที่ไม่บอกเขาเขาก็เดินออกมาหนูก็ยังไม่เห็นหรอกจังหวะที่เดินออกมาค่ะก็เห็นน้องวิ่งออกมาเรียกแม่พอดีเขาก็เลยเข้ามากอดแล้วก็ร้องบอกคำถามแรกเขาก็ถามแล้วอะไหนแม่บอกว่าแม่ไม่มา ก็บอกว่าก็มาเซอร์ไพรส์หนูไงกลัวหนูจะรู้สึกเสียใจ หนูสตันไปเพราะว่าพ่อเขายืนอยู่ก่อนหน้าหนูประมาณสักหน่อยหนึ่งอะค่ะยืนอยู่ก่อนแล้วก็หนูยืนหันหลัง แล้วก็เราก็หันหน้ามาก็เห็นเขาเดินมาวิ่งมาแล้วก็ร้องมาแล้วแหละแล้วเขาก็เรียกแม่แล้วหนูเข้าใจว่าเขาต้องกอดพ่อใช่ไหมเพราะว่าพ่อมันยืนอยู่หน้าหนูประมาณเนี้ยแล้วหนูก็สตันไปตรงที่ว่าอ้าววิ่งมากอดแล้วเรียกแม่อย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งมากอดเราก็พาเราน้ำตาคลอไปเลยลูกก็กอดถ้าตามคลิปมาค่ะก็จะเห็นว่าพ่อไปสะกิดน้องน้องมากอดพ่อก็เลยร้องไห้เหมือนกันก็เลยคุยกับพ่อแล้วว่าถ้าพี่ไม่ไปอ่ะพี่จะรู้สึกเสียใจนิดนึงนะเพราะมันก็เป็นวันสำคัญของลูกแล้วลูกก็อยากให้เราไปอะไรอย่างเงี้ย ถามเขาเขาก็ไม่ได้คาดหวังเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อกับแม่ไม่ไปแน่นอนเพราะด้วยระยะทางเหมือนพ่อกับหนูอยู่พ่อกับแม่อยู่พัทยาแล้วส่วนตัวน้องเองอ่ะน้องอยู่เพชรบูรณ์มันก็ด้วยระยะทางมันก็ค่อนข้างจะไกลนิดนึงแล้วน้องก็ฟันธงแล้วแหละว่าพ่อแม่บอกไปแล้วว่าแม่ไม่ไปพ่อก็ไม่ไปอะไรเงี้ยน้องก็เลยไม่ได้คาดหวังแต่ก็มันมีรถน้องบอกว่าหนูเห็นรถแต่หนูไม่เคยเห็นรถพ่อคันนี้หนูก็เลยไม่มั่นใจว่าพ่อมาหรือเปล่าเขาก็เลยหันไปถามเพื่อนว่า มึงคิดว่าพ่อกูจะมาไหม เพื่อนก็บอกคงไม่มาหรอกเพราะว่าถ้าพ่อแม่บอกไปแล้วว่าไม่มาอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดใจไปแต่พอเขาเห็นแหละแล้วว่าเป็นพ่อแม่เขาก็เลยเหมือนเขาก็ดีใจแต่เขาก็ร้องอะค่ะตามคลิปเลยก็ไม่ได้ทันตั้งตัวกันสักคนเลย10 ปีตรงนี้ที่อยู่กับพ่อของน้องมาใช่ไหมเราก็มีอยู่ในฐานะของแม่เลี้ยงเนี่ยเล็กๆมันก็มีมันก็เป็นเหมือนทุกบ้านนะคะอาจจะไม่เข้าใจกัน เพราะว่าด้วยคำว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงหรือว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหนูจะใช้ความเข้าใจเหมือนเปิดใจคุยกับน้องโดยตรงอะไรเงี้ยว่าเขาไม่ชอบเราตรงไหน หรือว่าเราไม่ชอบเขาตรงไหนมีอะไรกันเราก็จะคุยกันตลอดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนูเป็นทุกอย่างให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะสามารถเป็นเพื่อนได้เป็นพี่เป็นพ่อเป็นแม่ได้มีอะไรเขาก็จะมาปรึกษาเรา แล้วก็เขาอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นที่ปรึกษาให้เขา หรือเข้าใจเขาเนี่ยเขาจะไม่โกหกเรา เขาก็จะแบบมีอะไรก็มาหาเรา พูดคุยกับเรามีอะไรไม่สบายใจเขาก็บอกเราตรงเนี้ย เหมือนพ่อไม่สนใจเขาก็จะมาบอกแม่ว่าแม่ทำไมพ่อไม่สนใจหนูเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้ลูกฟังให้ได้ว่า ช่วงเนี้ยพ่อทำงานนะพ่อไม่ค่อยมีเวลาหรือพ่อพักผ่อนน้อยก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจหนูอะไรประมาณเนี้ยเด็กมันก็ จะมีการ น้อยใจอะค่ะพอเหมือน เด็กมีพ่อกับแม่ที่มันแยกทางกันไปแล้ว เราก็เป็นส่วนหนึ่งมาเติมให้เขาตรงเนี้ย บางทีเขาก็อาจคิดว่าเราก็ยังไม่ใช่แม่ของเขา แต่ด้วยที่เราต้อง ทำหน้าที่แม่เราก็ต้องรักเขาเอ็นดูเขาอย่างเงี้ยมีอะไรก็ให้คำปรึกษาเขา เขาก็เลยเริ่มจะสนิทกับเราและเริ่มที่จะเปิดใจคุยกับเราเหมือนคำว่าแม่น่ะหนูเจอกันครั้งแรกอ่ะ ก็บอกพ่อเขาว่าถ้าน้องอยากเรียกอะไรอยากเรียกน้าเรียกอาหรือเรียกแม่หนูได้หมดหนูไม่ได้บังคับว่า หนูต้องเรียกแม่นะเขาก็เรียกแม่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน เขาก็บอกว่าอย่างน้อยคือ แม่ก็เป็นเมียของพ่ออย่างเงี้ยก็มีศักดิ์เป็นแม่หนูเหมือนกัน แต่เราก็เข้าใจแหละว่าเราก็ไม่ได้เป็นแม่ที่ เหมือนเลี้ยงดูเข้ามา คลอดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ บอกว่ารักก็หนูก็รักแม่อย่างเงี้ยแม่ก็เป็นแม่ของหนูคนนึงหนูก็รักแล้วก็ห่วงแม่เหมือนกัน